สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมไม่ตึงหรอกครับโซโล วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูสไตล์การเล่นของผม สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเราเกิดจุดนี้เนี่ยเราจะไปดักจุดไหน ถ้าเราเกิดจุดนี้เราจะไปเล่นยังไง นี่คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะไปรับชม ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ รอบแรกของเราเนี่ยก็เกิดจุดธัญพืชเลย จุดนี้เนี่ยผมจะเข้ามาฟังเสียงเช็คเสียงในบ้านหลังแรกก่อนนะครับ รอบแรกของเราเนี่ยก็เจอไนท์แล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมารับมือให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะรับมือกับไนท์ยังไง ศัตรูเขาคิดว่าเราอยู่บนบ้านนะเพื่อนๆ สวยเราเลยครับ ถ้าเขาคิดว่าเราอยู่บนบ้าน เราอยู่นิ่งๆเงียบๆแบบนี้ รับรองเข้ามาขาขาดแน่นอน
แกตัวเอง ใจ ตัวเอง
เรียบร้อยไปสองครับ เข้ามาแบบนี้ก็สวยสิ สโมกก็ไม่ปาเข้ามา แบบนี้เนี่ย แตกแน่นอน เก็บไนท์ใส่เซฟ รอออกอย่างเดียวครับเพื่อนๆ
กูไม่ได้เป็นใครใครต่อไปมึงกันลอยหายไป
ชวนเธอไป Happy New Year มาเธอเข้าห้องนอนไปวางระเบิดนิวเคลียร์ตอนนี้ผมโสดแต่อยากได้ feel เมียและได้ชอบ feel ปุ้นและได้ชอบ feel เบียร์และตอนนี้ไม่มีเมียไม่มีใครในห้อง อยาก cap แชทเดี๋ยวมันจะเป็นไวรัลแบก
ศัตรูเนี่ยยังเหลืออีกสองคนนะครับ แต่เพื่อนร่วมทีมของผมเนี่ยเขาได้จัดการให้แล้ว รอบนี้เนี่ยบอกเลยครับ รอออกสบายๆ กะว่าจะได้ออกสบายๆสักหน่อยก็ดันมาเจอคนอีกนะครับ เรียบร้อยครับ แตกไปหนึ่ง แต่เขาเนี่ยยังมีเพื่อนอยู่นะครับ ผมเนี่ยต้องออก หกพัน อย่างเดียวแล้วครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยออกไกลไม่น่าทันแล้วครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนร่วมทีมของผมเนี่ยก็ได้ยิงศัตรูที่ดักอยู่ทางคอกม้า เขาเนี่ยก็กำลังสนใจที่จะเก็บศพกันอยู่ ไม่ฟังที่ผมบอกสักคำเลยว่ามีศัตรูเนี่ยอยู่ข้างหน้า
ช่วยกูด้วย เฮ้ยมึงต้องช่วยกูนะเว้ย กูผู้กองอาจนะเว้ยมึงต้องช่วยกูนะเว้ย เฮ้ยจ้า
ตอนนี้เนี่ยเสียงศัตรูเนี่ยหลุดแล้วนะครับ เขาเนี่ยดักผมอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อนๆ เพื่อนของเขาเนี่ยได้อยู่จุดที่ผมมาร์กนะครับ แต่เพื่อนผมเนี่ยไม่ได้สนใจกันเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยจะเป็นยังไง หลอดฟ้าช่วยแบกน้ำหนักของผมเนี่ยก็ดันมาหมด ผมเนี่ยต้องทิ้งหมวกแล้วรีบออกเลยดีกว่าเพื่อนๆ เพราะว่าสามนาทีแล้วเดี๋ยวจะออกไม่ทัน เรียบร้อยครับ เพื่อนผมโดนจนได้ ผมชอบล้างแค้นให้เพื่อนร่วมทีมอยู่แล้ว บอกเลยครับงานนี้มีแก้ ตัวเนี่ยก็ดันมาหนักอีก นี่ไงครับเจอแล้ว เรียบร้อยครับ แตกไปหนึ่ง นี่ไงครับ เก็บแต่ของไม่ยอมสนใจ ผมบอกแล้วว่ามีตัว นี่แหละครับ เก็บแต่ของไม่ยอมสนใจผมเลย ผมบอกแล้วว่ามีตัว เพื่อนร่วมทีมก็ดันเดินไปฝั่งนั้นอีก เห็นทีแบบนี้ ได้ไปอยู่หน้าล็อบบี้รอพวกผมนะครับ มูลค่ารอบนี้หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันครับ ในรอบนี้เนี่ย ผมก็ดันลืมอัดหน้าจอ เกิดมาปุ๊บก็เดือดปั๊บเลยเพื่อนๆ ไปดูกันเลยว่าเดือดแค่ไหนช็อตนี้ใครเห็นก็ว่าโป เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เพื่อนเขาเนี่ยเป็น night vision นะเพื่อนๆ
โอเคโอเค ไหนมาแล้ว
<coughs> ที่กูยิงไม่น่าจะในปะ ในแตกใช่ปะ
ไปเสียงมันไปทางสวนกุหลาบตัวนึงอะ
ผมเนี่ยถอยกลับเข้าหลุมก่อนดีกว่า เตรียมความพร้อม แล้วเราไปเคลียร์ของกันเลยดีกว่า เฮ้ย พูดผิด เคลียร์ศัตรูกันก่อนที่จะเก็บ knight นะเพื่อนๆ
กูอยู่ไหนอะทีเนี้ยเต้ยกู
Okay.
ผมเนี่ยเห็นว่าเป็น night vision ก็ไม่อยากรอแล้วเพื่อนๆ รีบไปเคลียร์กันเลยดีกว่า ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปว่าเขาเนี่ยมากี่ตัว
เฮ้ยมีสัญญาณอยู่
น่าจะเหลือสองตัว ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หลังบ้าน
โอเคอ่านแล้ว
อุ้ยไม้ตะไนมีตะไนด้วย
เฮ้ยอยู่ไกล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  ไกลก็มี
มีตะไนด้วยระวัง
ตายยังตัวไกลอ่ะอุ้ยอุ้ย
ไประวัง ไประวังอย่าเพิ่งเข้า
เข้ามาแล้ว เอ้าอยู่ตรงไหนวะ อ๋อมันตายแล้ว
อยู่ในป่า
ตายอะไรนะเอาบอท เฮ้ยมันยิงมาทางกูอ่ะ
เฮ้ยฝั่งตรงข้าม ฝั่งนั้น
ก่อนลบก่อนลบก่อน
สวยแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยมีตี้ซ้อนอีกโหบอกเลยงานนี้เห็นทีจะรอดยาก
กูแหลกที่ผ่านเลยไอ้ตัวใกล้นั่นหลังกำแพงอ่ะ ไปกำแพง
อ้าวสวยสิครับ ไม้เพื่อนเขาเนี่ยยังไม่ได้เก็บแถมไอ้ตัวหลังหินเนี่ยก็ตายระเบิดผมอีกแต่ไอ้ตัวหลังเนี่ยดันมายุ่งอีก ขอเก็บไหนก่อนละกัน
ไนกับผีกูนี่
แหลกกว่าให้จบตอนนี้เดี๋ยวกูรีเครื่องก่อนนะ
สวยแล้วสิเป็นเพื่อน ไนท์เขาเนี่ยดันติดยุทธภัณฑ์ผมเนี่ยใส่เล่นเลยดีกว่า เห็นทีตาเนี่ย
มาแล้ว
จะออกมือเปล่าอีกแล้วนะเพื่อนๆ ผมเนี่ยก็ได้เข้ามาผ่าตัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วผมเนี่ยจะออกเดินไปชนให้เพื่อนๆเลยนะครับ
อยู่ใน
มันจะสักแค่ไหนกันแค่หนู เอ็ม พี ห้า กับสไน เอ เอ็กซ์
ตัวสไนอีกตัวนึงนะ
บอกเลยงานนี้เห็นที ไม่น่ารอด
กำแพงอะ ไอตัวที่วิ่งมา เหี้ยกูโดน ว่าแล้วอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นก็มีว่ะไหม
ไอ้เหี้ยจะตายที่ผาย
ไปหนึ่งนะไปหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยครับ
พันยาว
ผมคิดว่าสไน เอ เอ็กซ์ เนี่ย เขาน่าจะหลบอยู่มุมไหนสักมุมหนึ่งเขาไม่ยอมเปิดเผยตัวเลย
ตัวสไนไง
เอาเป็นว่าถ้าโดนเขาเม็ดเดียวเนี่ย ไม่มีโอกาสได้สวนเลยนะเพื่อนๆ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดน snipe ลุกขึ้นดูไอ้ตัวนั้น
เพื่อนโดนทำไม
เรียบร้อยครับผมจัดการสไนเอเอ็กซ์
เฮ้ยเอ็ม พี ห้า
ให้เพื่อนได้แล้วแต่เพื่อนผมอีกคนเนี่ยก็ดันโดน เอ็ม พี ห้า อีกตีหนึ่งเนี่ยดูดขาผมก็ต้องเล่นแล้วเพื่อนๆ
ลงไปหาที่หลบเลย ไปหาที่หลบเลยดิ ไม่ตายไม่ตายมึงไม่ตาย
เพื่อนร่วมทีมของเราอีกคนนึงเนี่ยเบอร์สี่ที่เป็นชาวต่างชาติเขาก็ไม่ช่วยอะไรเราเลยนะเพื่อนๆบอกเลยงานนี้ผมคิดว่าผมไม่น่ารอด กระสุนผมก็ไม่ได้ reload บอกเลยงานนี้ไม่น่ารอด
เอ้ยระวังสไนข้างหลังนะ
ชุบได้อยู่นะเนี่ย
เพื่อนร่วมทีมไม่ช่วยไม่เป็นไร ผมเนี่ยมันเลือดนักสู้อยู่แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะวิ่งใส่มันเลย
มาแล้ว
บอกให้มันรู้ไว้ ผมเนี่ยไม่ตึงหรอกครับโซโล่
โอ้ตายเถอะไอ้เหี้ยมา
เอื้อ เรียบร้อยครับ รอบนี้เนี่ย ผมจะมาดักเขา แต่มันไม่มีคนเลยนะเพื่อนๆ ห้านาทีผมก็เลยตัดสินใจเดินออกกันเลยดีกว่า แต่ความซวยเนี่ยกำลังเริ่มขึ้น นี่ไง เพื่อนผมเนี่ยโดนดักนะครับ เรียบร้อยครับ แปดไปหนึ่ง เป็นทีเจ็ดด้วยนะเพื่อนๆ เราเจอเซตใหญ่ดักเข้าให้แล้ว บอกเลยงานนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
นี่ผมผมยิงปะผมสาบานเลย ไม่ได้โตแหลไม่ได้เลยกูแลกกับมันอ่ะกูยิง
ชิบหายแล้วเพื่อนๆ ศัตรูยังไม่ตาย ผมเนี่ยคิดว่ามันร่วงไปแล้วนะ เรียบร้อยครับ เปิดจุดให้ผมแบบนี้ก็สวยสิ ผมรู้ตำแหน่งเขาแล้ว เดี๋ยวผมเข้าชาร์จให้ดูเลยนะเพื่อนๆ ผมเนี่ยงงมากว่าตัวไหนเนี่ยมันไปไหน หรือว่าศพเขาเนี่ยจมดิน ไม่มีเลยนะเพื่อนๆ เอาเป็นว่ารีบเคลียร์ของแล้วออกดีกว่า สามนาทีแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันเอา เพื่อนร่วมทีมของผมก็บอกว่าเจอไนท์แล้ว ผมเนี่ยก็งงว่ามันกระเด็นไปถึงนู่นได้ยังไง อ๋อโดนระเบิดเขา โอ้ผมอดอีกแล้วนะเพื่อนๆผมอดไนท์เพื่อนร่วมทีมของผมเนี่ยเขาปาระเบิด โดน damage ของเขานะเพื่อนๆ ผมมันก็อดไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเคลียร์ของตัวนี้แล้วรีบออกเลยดีกว่า ในรอบนี้เนี่ยเราเกิดเลนคอกม้าเกิดใกล้คอกม้าแบบนี้ก็ต้องไปดักคอกม้าสิเป็นเพื่อน
Okay.
ในรอบนี้เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตเบอร์สองไว้ดีๆนะครับ เขาเนี่ยไม่มารวมกลุ่ม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หลังจากเนี่ยอยากให้เพื่อนๆพิจารณาให้ดูหน่อยครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องไหม
Okay.
ศัตรูของเราเนี่ยมาแล้วนะเพื่อนๆ เบอร์สามผมบอกว่าอยู่คอกม้า นี่ไงมาแล้ว จัดเลยนะเพื่อนๆ โอ้โหไม่แตกนะครับเขาใส่เกราะหก ตอนนี้เนี่ยศัตรูได้โดนระเบิดเพื่อนเบอร์สี่ของผมเนี่ยตุยไปหนึ่งคนแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยศัตรูเหลือเพียงแค่สองตัวเท่านั้น แต่พวกผมเนี่ยก็จะใจเย็นเล่นไม่รีบวิ่งเข้าชาร์จเขานะครับเพราะว่าการวิ่งเข้าชาร์จเนี่ยเสียเปรียบมากๆ
Okay.
ผมกดขอกำลังเสริมแต่เพื่อนเบอร์สองเนี่ย ก็ยังอยู่ที่เดิมนะเพื่อนๆ เขาเนี่ยไม่คิดที่จะมาช่วยกันเลยนะครับ เรียบร้อยครับ หมดตี้ แต่เพื่อนของผมเนี่ยก็โดนยิงตุยไปหนึ่งคนเหมือนกัน ส่วนเบอร์สี่ของผมเนี่ยได้ล้มอยู่บนหลังคา เดี๋ยวผมไปดึงเพื่อน แล้วเรารอเคลียร์ของแล้วก็ออกกันเลยดีกว่าครับ หลังจากนี้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆจับตาดูเบอร์สองให้ดีนะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่า จะเอายังไงกับคนคนนี้ดีครับ มาถึงเขาก็มานั่งจ้วงของเลย ผมว่าแบบนี้นะครับ ต้องส่งเขากลับล็อบบี้อย่างไวเลย แต่ผมเนี่ยต้องรีบจ้วงก่อน ก่อนที่เขาจะมาจ้วงศพผม ตัวนี้เนี่ยผมยิงไว้นะเพื่อนๆ แต่ผมเนี่ยกับเบอร์สี่เนี่ยบอกว่าจ้วงอะไรได้ก็จ้วงก่อนเลย ก่อนที่เบอร์สองเนี่ย มันจะมือไวจ้วงก่อนเรานะครับ ว่าแล้วเนี่ยก็มีคนเนี่ยมาจกศพเดียวกับผมนะครับ ผมว่าแล้วนะครับ ว่าเขาเนี่ยน่าเกลียดมากๆ ส่งกลับล็อบบี้เลยครับแบบนี้ ผมนี่ป่าเขาไม่ตายนะครับ แต่เพื่อนผมเนี่ยแค้นเหมือนกันนะครับ ที่ไม่มาช่วยกัน ส่งกลับล็อบบี้ไปสิครับแบบนี้
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธา
เพื่อนคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่ได้เอาอะไรเลย แต่ผมจะบอกให้เพื่อนๆทุกคนรู้ว่านะครับ สำหรับคนที่เล่นเกมนี้ อย่าไปจกศพใครทั้งๆที่ยังไม่ได้ขอเขา หรือว่าเขาเนี่ยยังจบไม่เสร็จนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเสียมารยาทมาก มาช่วยเขาก็ไม่ได้มาช่วย แถมยังมาจกศพกับเขาอีก ผมคิดว่าแบบนี้หลายๆคนก็น่าจะรับไม่ได้เหมือนกัน ผมเนี่ยไม่ชอบมากๆเลยนะครับ กับพฤติกรรมแบบนี้ ผมกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ได้มาจัดแจงจัดของ เตรียมตัว พร้อมที่จะออกกันแล้วนะเพื่อนๆตานี้เนี่ยถือว่า อิ่มอยู่มั้ง ก็ไม่อิ่มหรอกเพื่อนๆ ก็เหมือนตาที่แล้วสี่แสนกว่าบาทถือว่าใช้ได้ ถึงเวลาจะเหลือน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเช็คกันก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าสายดักเนี่ยมีเยอะมากเลย อย่างตานี้เนี่ยเพื่อนๆดูอะไรให้ดีนะครับ ว่ามีคนเนี่ยวางกับดักไว้ให้เรา ไว้ให้เราเนี่ยไปจกศพ ไปจ้วงของอย่างแน่นอนเลยเพื่อนๆ เรานี่ย้ายเลนเลยครับ อ้อมมาออกอีกทางหนึ่งนะเพื่อนๆ เพราะผมคิดว่าศัตรูเนี่ยอาจจะดักเราอยู่ ผมเนี่ย ดักเขาไว้เยอะ ผมกลัวว่าบาปมันจะกลับมาสนองผม เอาละครับได้เวลาออกแล้วเพื่อนๆ ออกกันดีกว่า เมื่อกี้เปิดของจาก airdrop ก็ถือว่าตานี้ออกห้าแสนกว่าบาทนะเพื่อนๆ รอบนี้เนี่ยเราเกิดใกล้จุดขนส่ง เราเนี่ยต้องรีบวิ่งมาจุดนี้เลยนะเพื่อนๆสำหรับใครที่เกิดจุดนี้ เรามารอดักพวกที่เกิดเลนบ้านแดงนะครับ ศัตรูเนี่ยเขาจะวิ่งผ่านช่องนี้พอดีเลย เพราะว่าเขาเนี่ยหิวเซฟอย่างแน่นอนเลยนะครับ แต่ในรอบนี้เนี่ยคู่หูของผมเนี่ยก็บอกว่าให้ผมเนี่ยอย่ายิงนะ เขาเนี่ยขอยิงบ้าง แต่ว่าไม่ทันแล้วศัตรูเนี่ยวิ่งออกมา ตอนผมกำลังส่องไปอยู่พอดีเลยนะเพื่อนๆ แต่ไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรารอเวลาสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าเขามาคนเดียวหรือเปล่า ถ้าเขามาคนเดียวเนี่ยบอกเลยครับ งานนี้หวานเจี๊ยบ ดูเหมือนว่าศัตรูเนี่ยเขากำลังมาออกกันนะครับ ผมเนี่ยหวานปากลูบปากรอกันเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าศัตรูเนี่ยถ้าเขาไปเห็นตัวที่ผมยิงไว้เนี่ยเขาต้องยืนจกอย่างนอนเลยนะเพื่อนๆ คู่หูของผมเนี่ยก็บอกว่าห้ามยิงนะ ขอยิงบ้าง ผมเนี่ยก็จะปล่อยให้คู่หูผมยิง ว่าแล้วก็มาแล้ว เรียบร้อยครับ แต่ไปสอง คู่หูของผมเนี่ยน่าจะเก็บสองเลย เป็นยังไงล่ะครับ ฝีมือ เอาเรื่อง ผมกับคู่หูเนี่ยก็ไม่รอช้า เพราะผมคิดว่าพวกที่มาออกไวๆแบบเนี้ย ส่วนมากในกระเป๋าเนี่ยมักจะมีของแดง ว่าแล้วก็ไปเช็คกันเลยดีกว่า แต่ก่อนไปเช็คศพเนี่ย ผมก็ต้องเดินดูก่อนว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนมาด้วยหรือเปล่า กับศัตรูตัวแรกที่ผมยิงเนี่ย เขามีเพื่อนอยู่ในบ้านหรือเปล่า ว่าแล้วก็เข้าไปเช็คกันเลยเพื่อนๆ
A few moments later.
โอเคครับ บนบ้านไม่มี ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ก็ไม่มีนะครับ ศัตรูตัวแรกที่ผมยิงเนี่ย เขามาตัวเดียว เดี๋ยวเรามาเช็คข้างหลังกันก่อน เผื่อเพื่อนเขาเนี่ยจะอยู่ ไม่มีนะครับ ศัตรูที่ผมยิงไว้ตัวแรกเนี่ยเขามาคนเดียว เดี๋ยวเราเคลียร์ของกันเลยนะครับ ตัวแรกที่ผมยิงนี่ โอ้โห เป็น เอ็ม พี ห้า นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้น้อง เอฟ ซี ผมที่มากับผมเนี่ยเขาเก็บเลย
Nice.
ผมว่าแล้วไงว่าเขาเนี่ยต้องมีของแดง เพราะว่าเขาเนี่ยมาออกไวกันมากเลยนะเพื่อนๆ แบบนี้เนี่ยหวานเจี๊ยบครับ แต่ว่าตัวเนี่ยผมไม่ได้ยิง ผมเนี่ยเก็บให้เพื่อนผมนะครับ เพราะเพื่อนผมเนี่ยไม่มีเซฟ บอกเลยงานนี้ ถ้าผมยิงตั้งแต่แรกนะ ผมเนี่ยได้เพื่อนผมเนี่ยไม่ได้หรอก <laughs> ส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะให้ เพื่อนๆน้องๆที่ดักด้วยกันนะครับมาเก็บเพราะว่าเราเนี่ยดักด้วยกันเราเนี่ยต้องแบ่งของกันนะครับเพื่อนๆถือว่า อุดมการณ์เดียวกันนะครับ <laughs> ดักด้วยกันอะไรที่แบ่งกันได้ก็แบ่งกันนะเพื่อนๆน้องคนนี้เนี่ยนิสัยดีอายุเพียงสิบสองแต่ว่าเล่น ดีกว่าพวกที่ผมเจอมาอายุเยอะๆนิสัยไม่ค่อยดีเลยนะเพื่อนๆ ถึงจุดออกแล้วเราก็เอาของแดงให้เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยยิงได้ เราเนี่ยออกแค่แสนเจ็ดถือว่าไม่เป็นไรนะเพื่อน เพราะว่าอย่างน้อยพวกเราก็รอดทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสไตล์การเล่นของผมและเพื่อนร่วมทีมของผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กันด้วยล่ะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกัน ยังไงก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็สนุกกับเกมให้มากๆนะครับอย่าหัวร้อนเกมก็คือเกมครับเพื่อนๆเล่นให้สนุกคลายเครียดอย่าไปเครียดจริงจังกับมันมากนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ